สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะนับตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวธนูคะในที่สุดแล้วเนาะพวกเราก็ได้พาชีวิตเดินทางมาถึง 15 วันสุดท้ายของปี 2567 นี้แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชีวิตของคุณในช่วงกว่า 350 วันที่ผ่านมา และถ้าใครนะคะที่ฟังคลิปจากช่องของแม่หมอมาโดยตลอดนั้น ก็คงพอจะทราบบ้างเนาะว่าการดำเนินชีวิตของชาวธนูโดยเฉพาะช่วงประมาณ 2-3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ ถือว่าก็เป็นจังหวะที่ไม่ง่ายเอาซะเลยนะคะ เรียกว่าคุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคนะคะ จะมีปัญหา มีความติดขัดนะคะ และชีวิตของคุณนะคะ ก็มักจะต้องเจอกับบททดสอบที่ยากกว่าคนอื่น นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวประจำตัวของชาวธนูนั้น ยังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งอรินะคะและก็กว่าที่จะเริ่มกลับมาเดินหน้าได้นั้นเนาะชาวธนูก็จะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นไป ดังนั้นต้องบอกก่อนเนาะว่าดวงชะตาของคุณนะคะในช่วงต้นปีนะคะในช่วงเดือนมกราคม บางครั้งบางทีมันก็จะมีความล่าช้า จะไม่ค่อยก้าวหน้าอย่างที่คุณหวังแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ พวกเราทั้งหลายก็จะต้องดำเนินชีวิต จะต้องดิ้นรนต่อสู้กันไปอยู่ดีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนู ที่แม่หมอได้ตั้งชื่อคลิปนี้เอาไว้นะคะ ว่าคุณนั้นได้ผ่านพ้นจุดวิกฤตแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนที่เหลือของเดือนธันวาคมนี้ ดาวหลายดวงนะคะ ก็ค่อยๆยกย้ายออกจากตำแหน่งเสียหาย และก็ยังจะโคจรอยู่ในจุดที่เกื้อหนุนคุณ เอาล่ะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าโดยภาพใหญ่แล้วมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้น แบบเต็ม 100% ก็จริง แต่แม่หมอเชื่อว่าตัวของคุณนั้นได้ก้าวข้ามผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาได้แล้วนะคะ และสำหรับสิ่งที่จะหนุนดวงชะตานะคะ ให้ชาวธนูนั้นจะดวงปังดวงดีส่งท้ายสิ้นปีนี้ ก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จที่ยังโคจรโดดเด่นเป็นเทวีโชคอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็ถือว่าจะช่วยหนุนนำให้ชาวธนูจะดวงดีนะคะ ในเรื่องของการเงินการหารายได้ และก็โชคลาภทั้งหลาย เอาล่ะสำหรับดาวศุกร์นั้นนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริเดิมด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปสร้างหนี้สร้างสินนะคะ เช่นอาจจะไปกู้ซื้อบ้าน ซื้อรถจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ หรือว่าจะไปขอเครดิตขอสินเชื่อขอบัตรเครดิตอะไรแบบนี้ ก็มีแววว่ามีโอกาสที่จะธนาคารจะอนุมัติคุณนะคะ ส่วนดาวพระเกตค่ะดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็จะโคจรโยกหลังอยู่ในตำแหน่งลาภะ จึงนับว่าบุญกุศลที่เคยสร้างเคยสะสมมา จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เจ้าชะตา จะได้พบกับความสำเร็จนะคะ จะมีโชคดีมีโชคช่วย บางครั้งบางทีนะคะ การที่คุณได้ไปไหว้พระไปมูนะคะ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเดือนนี้เดือนหน้า ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังดั่งใจนะคะ 16 ธันวาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณ และเมื่อดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เกื้อหนุน ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ทำให้คุณมีโอกาสจะได้รับแรงผลักดันจากมิตรสหายจากคนรอบตัวนะคะ หลายคนก็เรียกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลจะได้ไปต่างประเทศ และก็ในเรื่องของชื่อเสียงความสมหวังความสำเร็จทั้งหลายนั้น เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีก็แปลว่าสิ่งเหล่านี้จะมีเข้าหาคุณมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับดาวพุธนั้น ก็จะยังโคจรเป็นวินาศไปจนถึงช่วงสิ้นปีปีใหม่ นั่นก็แปลว่ายังไงก็ตามนะคะ ชาวธนูคุณก็จะต้องระวังคำพูดคำจา ระวังเอกสารสัญญาการเจรจาสื่อสาร และก็เป็นไปได้ค่ะว่าตัวของคุณในช่วงนี้จะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าแคร์คำพูดของคนอื่นมากเกินไป พอมีใครมาพูดอะไรให้ได้ฟังนะคะ คุณก็จะเอาไปคิดมากคิดเยอะ และมันก็กลายเป็นว่าตัวของคุณอาจจะต้องจมอยู่กับความทุกข์นะคะ อยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะโดยภาพรวมแล้วค่ะแม่หมอมองว่า15วันสุดท้ายของปีนี้จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นและก็อุปสรรคปัญหาที่เหมือนมันบั่นทอนคุณอยู่ถือว่าจะลดความเข้มข้นลงไปแล้วนะคะในหลายคนก็จะได้สังสรรค์นะคะจะได้กินเลี้ยงจะได้อยู่ในบรรยากาศเทศกาลเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ยังไงก็ใช้ชีวิตกันแบบไม่กดดันตัวเองนะคะชาวธนูแม่หมอขอให้คุณแคร์คำพูดคนอื่นให้น้อยลงแล้วจงตั้งใจหาเงินหาทองให้มากขึ้นท่องไว้เสมอนะคะถ้าไม่มีความรักเราอยู่ได้ไม่มีเพื่อนเราก็อยู่ได้แต่ถ้าเราไม่มีเงินเมื่อไหร่เราอยู่ไม่ได้บนโลกใบนี้นะคะ ดวงการงานสำหรับในช่วง15วันที่เหลือนะคะของปีนี้ดาวพุธซึ่งก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวธนูจะยังโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาส่วนดาวอังคารนะคะซึ่งก็เป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งนั้นก็ยังโคจรเป็นมรณะจึงน่าจะส่งผลให้คนที่ทำงานประจำในช่วงนี้คุณจะรู้สึกขี้เกียจนะคะจะมีอารมณ์เบื่อหน่ายในงานที่ทำและก็ไม่ค่อยอยากจะทำงานสักเท่าไหร่นะคะหลายท่านก็เรียกว่ากำลังนับถอยหลังนะคะรอวันหยุดยาวในช่วงสิ้นปีเลยทำให้บางทีนะคะผลงานความก้าวหน้าในงานของคุณอาจจะมีน้อยนะคะจะไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันอย่างที่ควรจะเป็นและในบางคนเป็นไปได้ค่ะพอดาวพุธอยู่ในวินาศนั้นอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของการถูกจ้องจับผิดถูกอิจฉาหรืออาจจะถูกเพื่อนร่วมงานจ้องแทงข้างหลังเอาไปนินทาก็ได้และสำหรับในท่านใดที่เป็นคนค้าคนขายคนทำธุรกิจช่วงนี้นะคะพยายามตรวจสอบหลักฐานการโอนเงินนะคะดูสลิปกันให้ดีเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโอนเงินผิดจะเกิดความเสียหายนะคะจะมีคนที่ใช้สลิปปลอมกับคุณก็ได้ส่วนท่านที่ทำธุรกิจนะคะแล้วคุณก็ให้เครดิตลูกค้าไปแล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอกับความล่าช้าปัญหาเกี่ยวกับการผัดผ่อนหรืออาจจะมีประเด็นของการที่จะเกิดข้อผิดพลาดเนาะเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับการเจรจาข้อตกลงอะไรแบบนี้นะคะ ดวงการเงินก็สำหรับดาวศุกร์ค่ะซึ่งก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จของคนธนูและก็ยังเป็นตัวแทนของความรักและการเงินนั้นจะยังโคจรเป็นเทวีโชคนะคะอยู่ในตำแหน่งการเงินของคุณส่งผลให้เนาะในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงปีใหม่นั้นแม่หมอก็มองว่าชาวธนูนะคะคุณจะได้ใช้เงินจับจ่ายเพื่อซื้อความสุขที่มากขึ้นค่ะหลายคนก็จะได้ให้รางวัลกับตัวเองนะคะจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อการเดินทางการกินเลี้ยงสังสรรค์การเข้าสังคมก็ได้ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่ามันอาจจะส่งผลให้ยอดเงินในบัญชี เงินเก็บเงินออมของคุณในช่วงนี้จะมีค่อนข้างน้อยนะคะซึ่งก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะคะอย่างไรก็ดีเนาะชาวธนูสำหรับในเรื่องของลาภผลเงินทองการหารายได้นั้นแม่หมอก็มองว่าต่อจากนี้ไปค่ะมันจะอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นและหลายคนนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าคุณหาเงินเก่งหาเงินได้ไม่ยากสักเท่าไหร่บางครั้งบางทีนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์มาช่วย support ให้เงินให้ทองกับคุณและเงินก้อนใดที่คุณหวังคุณรออยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับกันด้วยนะคะเอาล่ะบางท่านก็จะได้เงินก้อนโตจากการค้าขายจะได้เงินพิเศษจากงานประจำซึ่งก็อาจจะเป็นเงินโบนัสเงินตกเบิกเงินปันผลอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะและสิ่งที่โดดเด่นกว่าใครนะคะชาวธนูคะคุณจะมีดาวพระเกตุเนาะโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งโชคลาภจึงนับว่าดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยหนุนส่งให้คุณนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์จะเฮงจะปังนะคะจะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ส่งท้ายปลายปีนี้ด้วยนะคะ ดวงความรักเอาละค่ะชาวธนูคะแม่หมอมองว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเนื่องมาจากดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะก็ทำให้คนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้ก็จะมีความรำคาญจะมีความอึดอัดใจในความสัมพันธ์และบางทีนะคะก็รู้สึกว่าเวลาที่อยู่ห่างกันนะคะมันจะมีความสุขมากกว่าต้องอยู่ใกล้ชิดตัวติดกันนะคะก็เลยอาจจะหาช่องแวะไปนั่นมานี่อยู่บ่อยๆนะคะแต่ถ้าหากคู่ไหนเนาะที่มันจำเป็นนะคะจะต้องอยู่ใกล้จะต้องเห็นหน้ากันบ่อยๆยังไงนะคะช่วงนี้ก็เน้นอยู่เงียบๆนะคะต่างคนต่างอยู่อย่าได้ไปพูดจาอะไรเยอะแยะมากมายไม่อย่างนั้นจะทะเลาะกันได้นะคะส่วนใครที่ยังโสดนะคะช่วงนี้ก็ดูซีรีส์ดูศิลปินกันไปทนเหงาข้ามปีกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวหลังวันที่5มกราคมปีหน้ารอให้ผ่านปีใหม่ไปก่อนต้องบอกเลยค่ะว่าดวงความรักของคุณนะคะจะกลับมาดีและชาวธนูก็จะอยู่ในจุดที่ฮอตจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับสิ่งที่ชาวธนูจะต้องระวังในช่วงนี้นะคะแม่หมอมองว่าเป็นเรื่องของศัตรูคู่แข่งขันนะคะมีโอกาสที่คุณจะต้องไปเจอกับอริเก่าต้องไปเจอกับคนที่นิสัยไม่ดีหรืออาจจะโดนใส่ร้ายโดนนินทาอาจจะถูกอิจฉาเนาะเวลาที่เราดูดีมีความสุขเกินหน้าเกินตาเขานะคะและในช่วงนี้นะคะมันก็อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์ลอยมาเข้าหูทำให้คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจจะรู้สึกนอยสูญเสียความมั่นใจอะไรแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะและก็ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 แล้วนะคะดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ Happy New Year นะคะแล้วก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะขอให้มีความสุขความสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนาอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใครขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ